สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนมาทำดอกไม้ประดับจานทำเองง่ายๆจากผักในครัวนำมาประดับจานหรูๆเก๋ๆนะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็สนุกมากเลยค่ะ ขั้นตอนไม่มีอะไรมากนะคะ เจ๊ปานจะใช้แตงร้านแบบนี้ แครอทนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้วิธีอื่น หรือว่าผักอื่นๆก็ได้นะคะ มารังสรรค์กันนะคะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เจ๊ปานก็จะเริ่มจากนำแตงร้านนะคะ มาหั่นเป็นข้อๆ ความหนาพอสมควรแบบนี้เลยค่ะ แตงร้าน1ลูกก็จะได้ประมาณสัก 4-5 ข้อนะคะ และเจ๊ปานจะนำแครอทปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนำมาฝานเป็นชิ้นบางๆ ใช้ที่ปอกผลไม้นะคะ ค่อยๆฝานให้แครอทออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ค่ะ แล้วนำแตงร้านมาบากเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วเจ๊ปานจะควั่นเอาตรงกลาง ให้เนื้อของแตงร้านหลุดออกมาสักหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเวลาที่เราจะทำดอกจะได้ง่ายขึ้นค่ะ ในส่วนของแครอทที่ฝานออกมาเป็นแผ่นๆ เจ๊ปานก็จะหั่นตรงกลางให้เป็นรอยนิดนึงนะคะ แล้วนำแครอทมาพับแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในร่องของแตงร้านที่เราบากเอาไว้นะคะ ทำแบบนี้ทุกๆมุมเลยค่ะ จัดให้สวยงามให้เป็นดอกที่สวยงามเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถควั่นแตงร้านให้มีความถี่เพื่อให้ใส่ดอกเพิ่มมากขึ้นกว่า 4 ดอกก็ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะทำให้เป็นเกสร เจ๊ปานก็จะใช้มะเขือเทศตรงก้นนะคะ หั่นออกมาแล้วก็วางไว้ตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ดอกไม้ตามจำนวนที่พอใจเลยค่ะ นำไปประดับจาน นำไปประดับอาหาร ทำให้น่าทานขึ้นค่ะ เพิ่มมูลค่าให้อาหารมีราคาแพง แล้วก็ดูดีมากขึ้นด้วยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วย นำมาประดับอาหารนะคะ ประดับจานเก๋ๆ เจ๊ปานว่ามันมีคุณค่าทางใจด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นฝีมือเราเอง ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ